อยู่นั้นก็พ่อให้ตับเติบเลย อับมือโชคมือโชคแล้ว
เราว่าเดี๋ยวจะไปเฮ้ยเมยไปหาอะไรไม่เห็นหรอ
อาโซนตัวนั้นก็เน่า
สบายดีอยู่ดีมีแหง วันนี้ก็ไปหาอยู่หากินคือเก่าไปหาเห็ด
มือคำ มือคำก้านอยู่นี่ได้พระเจ้าเลย
แล้วดูเห็ดพี่น้องเว้ย หาการเห็ดเห็ดโปะเห็ดตาบ เมื่อเช้าน่ะก็ไปได้รอบหนึ่งรอบที่สองแล้วนี่ นี่ครับพอเลย มันขาออกรูปรออยู่ เนี่ยทุกคน นี่ มันให้ก็อ้อแต่ทุนยางพาราเนี่ย ขึ้นพร้อม ไปได้ไหม
โอ้ยยุ่งไหม ชะนีนะ ยุงแล้วมันจะตีคอยก่อนเฮ็ดอีชะนี่
<laughs>
ไปเยอะมันกำลังออกทุกคนเลย อยู่ในโซนยางนี่นะ ไข่เปื่อยนะ นี่เฮ้ย
ใครที่ว่าจะกิน
มีแม่เลย ไข่กระทั่งไข่นั้นเลยนี่
อย่าบ้าอย่าบ้าทำมัน พังให้ดีนะแล้วแมนมา
มาฮอดอ่ะ มาฮอดแล้วก็มาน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 โชคมานเด้อโชคมานเด้อ มันกำลังให้ดินแตะออก การคำออกการคูนี่แบบการยาวขนาดเลย โลกคำเอามาก้านกันได้ยังได้ยิน
มันกำลังอ้ออีนะ
มาขับมาก้านปะ
มา เอานะจะเอานะ ดินแตะมันน่ะ
เดี๋ยวมึงมันขี่กันออก
นี่
นี่มีเห็น มันกำลังมันยังมีพ้นน่ะนี่ น่ะ
มีดจิ้มเลย
ยังไงยังเห็นได้เนี่ย ป้าหอมให้ตาไปเอ้ย หอมเลยได้พอแล้วก็ได้ หรือว่าลมมันมาทางอื่นบ่
เออมันต้องได้นะแถวนี้นะ เจ้าห้าโลดอยู่กูยังพาราได้โลดมัน ความเสื่อมเอาตามดง
เนาะ เขาเห็นเขาฮู้เลยว่ามันออกนี่เขาไปเลาะหาก็ได้แบบนี้นะเห็น
เฮ้ยไปได้ไปได้ เนี่ยมัน
มาเฮ้ย กำลังพ้นเลย
สีอ่ะ แต่มันคำ
ช่วยมืออื่นทำเอา
มันคำมันกู มันคำให้เรากัน
มือขามหาการเนาะโอ้คักขนาดการเนี่ยก็จะเอ้ย พ้นอย่าตกเด้อคลึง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 มื้อนั้นก็มาการพ้นตกหักโอ้ได้เฮ็ด2-3ดอกพ้นตกหักมาการมื้อเดียว ลงมาหาเมื่อวานนี้ไม่ออกเฮ้ย
สาวผู้ไทยว่าเรื่องหาเห็ดมากขนาดพี่น้องเอ้ยหาเห็ดหาหน่อไม้
มวย มวยสำเร็จก็สู้ไว้บ่
คือกันกับค่อยมักไปหาข้อกระแตแหละ ได้หลายเติบไปเลย นี่ ก็จะพอแจวเลยหมูหนึ่ง ให้กับพอหมูน้อยหนึ่ง
มันหาก็อ้อเฮ้ยเฮ้ย
นี่หาเราทำคอนคูนี่
แม่เฮาขึ้น
หากับพอหมูน้อยหนึ่ง หาก็อ้อแต่โชว์อย่างพลายนะ หากระพดมาดิน ท่านขนาวเบิ่งมีคักเมนเลย ต้องเบิ่งคักว่ามันคือกับเครดิตเลย พอแล้วพอแล้ว พออีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ มากระโพเครดิตนี่ นี่นะ โอ้ โอ้ นะทุกคน โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สาวไทยไปแจกเพิ่น วอเพิ่นมาเลยเพิ่นมาเก็บเพิ่นเก็บเป็นนะพอเก็บได้อยู่แต่ว่ามันมีคักไปเลย เดี๋ยวทุกคน ปุ๊บปอต่อ สาวไทยมาเลย แยกทางกันไปเด้อ เฮ้ย มาเฮ้ย พี่พอก็ไม่เห็นแต่พอเห็นนี่ เห็นอะไรยามปุ๊หาปุ๊ เบิ่งนะ นี่ไอ้ที่ว่าเลย นี่ มันกำลังปรุงจะดิไหน มันเบิ่ง มาคำนี่ป้าโอเคเลย
ได้มาทำเลย ดินเหนียว แบกขี้ดินมือในกระโหลหนึ่ง โอ้ย ไม่เห็นมันเลย มานมา
เป็นอะไร
มานมา
พอเจออยู่ปะมาหาเห็ดช่วงนี้
ชมใจว่ารับตาก็เห็นแต่เห็ดแล้วนะ น้ำจะรับตาจะเห็นหน้าค่อยบอ แต่แหละโหโหเนี่ย เขาหาเห็ดเขาหาเห็ดเขาหาหน่อไม้เฮ้ย หิวคู่ ได้อีกได้ตัวยังยืนมาอัน
นี่ สีเครดิตขึ้นมา
ดินมันแข็งเลย นะ การ
<laughs> ลอยไปเลย
แบบนี้เราเห็นปีนั้นเนาะ เราเห็นบานแล้ว ฮัตโปโปตัวเลยตัวนี้เหรอ
ตัวนี้นะ
ฮะตัวนี้เหรอ นี่ หมดมันเดียวก่อนเรา
แข็งบ่
แกฮัลโหล ไอ้ช่วยกันนี่ เห็นตัวมี
ไม่ ก็แม่จิ้มอยู่เมื่อกี้
ไม่เห็นมัน
ดูดิ
ออกใหม่
นี่นะ ที่บานแล้วตัวนี้นะ สองตัวเขาก็ออกก็ได้ โอ้ลามมาเพิ่นเลย
ฟ้า โคโพนแข็งๆกระเด็นมันเยอะ
มันได้ซื้อมันออก
ตัวนี้ออกเก้าเลยตัวนี้มันออกแต่เมื่อวานนี่ตัวนี้ โอ้ย มันเท้ามันเท้าไป จะยาวตัวตัวยาว บางอันก็ยังแข็งบางอันก็เท่าแล้ว มาพอกันตอนเท่าแล้ว อยู่นั้นก็พ่อให้ตับเติบเลย
ดูสิ
สี่ดอกสามสี่ดอก
อยู่พุ่นนะ
มันกำลังจุ่มๆบอนคอยทางหามาโหลด หามาก็เห็นโหลด มันกำลังออก โอ้ โอ้โห
โอ้ยดีไปเลย <laughs>
โอ้
ท้องห้องไว้เลย คือโกกแล้วเมื่อกี้นี่
จากมือห้องแหละ มันถอดหลังออกพร้อมเลย
เอาออกก็ได้ เอาเติบมาก็ได้
คันเทา ตัวเท่าแล้วก็ได้ ตัวยังเป็นผู้ชายก็ได้ จากมือครบจากมือตอด ตัวนี้ก่อนนี่ตัวนี้ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน นี่ คันเฮ็ดแบบนี้ละการใหญ่ยาว คันเฮ็ดแบบนี้ละการปุ้มค่ะเบิ่งเฮ็ดก็รู้โลด การน้อยการปุ้ม เฮ็ดน้อย บ่ให้เลีย น้อยๆบ่คันมันจูมกันน้อยบ่เฮ้ น้อยอันนี้ คนมีตกเสือแต่มันแค่
โอ้
โอ้ย
กบกบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าอยู่ โอ้เสือหาดเลย
คอยมียานนะเชือหาดคอยยานคอยเจ็บ ยามันเชือหาดเชือเฮาจังซื้อมือได้ แต่คัน ใจเจ็บนี่บ่ได้ได้ใจเจ็บได้
เจ็บอะไรไป
ซื้อยามันหาดซื้อใหม่
เฮ้ย
การยาวได้แต่ นี่เลย พยายามอีกก่อน
นี่เราทีมดู นะโอ้ สองดอก โอ้โหดอกเดียว หาเห็ด มันออกแต่หวานนี่ไง โอ้ยหอยข้าวเลยเฮ้ย
ปล่อยเขาเอาเกิด เกิดของมันเลย
หวานนี่เนาะ ข้าวนี่นะ
มันไม่ติด ไปไม่ได้ มันเคยมีตัวลาย ได้มาแล้วมือ อันนี้เคยมีตัวลายได้มาแล้วมือ ไม่ได้มาก็ปักมือโซ่กูมีโซ่กูแล้ว
เราว่าเดี๋ยวจะไปเฮ้ยไปหาอะไรไม่เห็นหรอ
หาโซนตัวนั้นก็เน่า
กับตาเราไม่เห็น
เดี๋ยวหาปืนกระตาปืนตามา
มันจะเท่าเหรอเต้ แต่ปิ้งแซ่บได้แบบนี้ได้ ปิ้งกินงอบมันเนี่ย
มันเติบดอกเติบ มันจะไม่มีไร
สำลุน้อยได้ ความแพงเพิ่นค่อยบาย ค่อยจับค่อยบาย
เยอะแยะอะไรออก
เมนูเฮ็ดนี่เฮ็ดหลายเมนูเลยโคก็ได้แกงก็ได้นึ่งก็ได้ปิ้งก็ได้ ทอดก็ได้ ท่านผู้ไม่เคยกินทอดลองทอดบ้างเด้อ ทอดใช้น้ำมันพืชน้ำมันหมูนะแซ่บเลย ค่อยได้หมักค่อยนะแต่เก้าพ่อก็ไม่เคยกินเธอทอด ลองเบิ่ง ลองเบิ่งว่าโอ้แซ่บเลย เวลาเติมแล้ว ตัวผู้อยุลุ่มมันตัวจูม ตัวบานเขาเป็นคนละชั้นกัน
กำลังบอกว่าอย่าทิ่มนอเด้ เอาเฮ้ยเก็บเส้นเฮ้ย
เชื่อเนาะ เชื่อเนาะ
เก็บเส้นเลย
เออหน่อยทงพอลึกมาได้ก็ได้
นั่นแหละเสียทงแล้ว
นอยทง ก็ไปหานอ หาเลาะตามสวนอย่างบวงเขาเนี่ย วัดสวนบวงเขาละเมืองเขา สรุปคาบนี่ก็ได้หลายเติบได้พอ อยู่ได้กินอยู่ ครึ่ง ไก่ครึ่งนิดนึง ตัวนี้ตัวบานตัวนี้นะ ตัวลุ่มมัน
ตัวยุรุมพุ่นตัวจุ่ม
ตัวจูม
กระเทินอันนั้นมันเลยก็เลย ยามัน แต่กินแล้วมันแดดเลยซาไพเอาเบอร์
เอาทุกคนมานี่ก็จบคลิปเพจที่ก่อนกันเพื่อพอเบิ่งกับขอมากับเจอหลายเด้อถ้าพอได้ขอภายหลายสมัครก็ไม่มาที่ชมได้อยู่ดีมีแห่งร่ำรวยร่ำรวยเบิร์สุขุสุคนทำ
มีต้นปก